สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมาซ่อมแอร์กัน
เย้
โอ้ย
แล้วตัวแค่นี้ก็คือแบบว่า
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ดู ดูเหมือนแบบคนซ่อมแอร์จริงๆน่ะ
โอ้ยจุ๊บแจงเธอน่ะเหมือนชายที่กำลังจะเข้าไปในบ้านพักคนชรานะ
เออ
เอ้า
อืม
<chuckles> ยายแก่แล้วอะลูก
ไม่ไม่แกไม่ใช่ยายแกเป็นตา
คุณคุณคุณตาคุณคุณตา
เอาเหรอ
และที่สำคัญฉันงงมากเลยว่าเอ่อคนนี้คือใครเนี่ยหัวเหลม
ผมเองครับผมผม
อ๋อ
eva gamer เจ้าเก่า
พวกเราทั้งหมดสี่คนนี้จะมาทำการรับจ็อบพิเศษนะคะเป็นงานกะดึกเออ
อีกแล้วเหรอ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาซ่อมแอร์กันสี่ตัวตัวละ หนึ่งพัน บาทได้เงินไปเที่ยวปีใหม่
อุ้ย
อุ้ยแพงแพงมากเลยนะ
แล้วก็แล้ว
เดี๋ยว
ปกติ
ก่อนเพื่อน
นะ
ซ่อมตัวสามร้อยนะ
ทำไมมาซ่อมกลางคืนน่ะ
เอ้า
เออ
ก็เจ้าของบ้านบอกว่าให้เรามาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขากำลังเตรียมตัวไปปิกนิกกันวันปีใหม่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพวกเราหาของก่อนดีกว่าว่าจะเอาอะไรไปซ่อมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ๋อ กระดาษโน้ตอะไรอ่ะ
มีแค่นั้นแหละ
พวกพวกเรา
มีแค่ไขควงนี่แหละ
ผิด
มี
ฮะ
ดูดิเรามาซ่อมแอร์ด้วย
เอ้ยไขควงเราระดับโปรเพื่อนเราระดับโปรไขควงเดียวก็ใช้ได้
อุปกรณ์ที่ ครบครัน
เออ
แล้ว
อ๋อ โอเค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 ได้เลยได้เลยได้เลย
น้ำเนื้อไม่ต้องใช้เราใช้
ฉันฉันแทงเพื่อนตายได้ไหมเนี่ยอยากรู้อะ
เราใช้ทิชชู่เช็ด
ไม่ได้ครับผมอันตรายครับผม
ชึกนี่แน่
เอ้ยมีกระดาษโน้ตด้วยฉันขออ่านกระดาษโน้ตนิดนึง
เขาว่าไงอ่ะ
เหมือนว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะทิ้งกระดาษโน้ตนี้ไว้ให้เรานะ งานสุดท้ายของวันนี้เจ้าของบ้านบอกว่าวันนี้เขาไม่อยู่บ้านดังนั้นเธอจึงให้กุญแจกับเรามาเราจะต้องซ่อมเครื่องปรับอากาศทั้งหมดสี่เครื่องและเจ้าของบ้านให้เงินเพิ่มอีกมากเชียว ถ้าเกิดว่าพวก และเจ้าของบ้านจะเพิ่มเงินให้เราอีกมากถ้าเกิดว่าพวกเราช่วยจับหนูในบ้านของเธอและนำกลับไปให้เธอด้วย
โอ
ฉันไม่รู้เลย้ว่าเขาเอาหนูพวกนี้ไปทำอะไรแต่เราตัดสินใจที่จะรับงานนี้เพราะต้องการเงิน
โอ้โหช่วงปีใหม่ใครก็อยากได้งานอ่ะนะ
ใช่
แต่เรารับงานนี้ก่อนเสียใจด้วยนะ
ฮึบ ฉันก็รับงานนี้เหมือนกันฉันขอเอ่อแอร์ตัวที่แบบใหญ่ที่สุดแล้วกันนะเพราะว่าฉันเนี่ยมีพละกำลังในการซ่อมสูงมาก
เดี๋ยวนะ
เอานายไม่กดเริ่มเกม
นาย
จ๊ะ
เหรอ
บ้านหลังนี้เหรอที่นายบอกว่าเขาให้เรามาซ่อมแอร์ที่บ้านเนี้ย
ใช่หลังนี้เลย
ใช่
ฉัน
ทำไมมันเหมือนบ้าน
ไง
ฉันจำได้
ผีสิงจังเลยอะ
ไม่เหมือนบ้านผีสิงอะไรมีต้นไม้ดูเขามีการตกแต่งบ้านน่ารักน่ารัก
อ๋อ
ที่น่ารักกว่านี้เหมือนบ้านร้างเลยอะ
โหก็เขาไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาต้องล็อกบ้านอย่างมิดชิดอะดิปะ
อุ้ย
ขอโทษนะครับติ๊งหนองติ๊งหนองอ่าเปิดประตูก่อนที่จะกดกิ่งด้วยซ้ำ
อุ้ย
ว้ายฉันเจอ
ขอค่ะ
อุ้ย
หนู
อะไรอะไร เฮ้ยหนูเพียบเลย
นี่ ดูดิฉันจับได้ตัวหนึ่ง
เรา
งั้นงั้นงั้น
จับใส่กล่องจับใส่กล่อง
เอามาใส่กล่องมาใส่กล่องเดี๋ยวผมเอากล่องมาให้ผมเอากล่องมาให้
เฮ้
เดี๋ยวนะจุ๊บแจงขอฉันดูหนูหน่อย
อานี่ฉันแหย่หน้านายได้ไหมอะอืม
อื้อหือ ตัวโคตรใหญ่เลยฉันว่าเอามันไปเอ่อเอาเครื่องในออกแล้วไปตากแห้งดีไหม
เออย่างหนูกิน
ไปไปไป
ช่วงนี้ใน TikTok ขายหนูหนูทอดหนูตากแห้งเยอะเหลือเกิน
กันดีกว่า ไม่แต่มันคนละหนูนะนั่นหนูนาหรือเปล่า
อยากอยากกินอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้หนูบ้านนะเพื่อน
โอเค เราทำการไปซ่อมแอร์กันดีกว่า เริ่มจากการสำรวจบ้านนี้ก่อนนะว่าเขามีห้องกี่ห้องแล้วก็จะซ่อมตรงไหนได้บ้าง โอ้ยมันมืดจังเลยเปิดไฟหน่อยดิ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ตรงนี้มีแอร์ไหมนะ เปิดสวิตช์ไฟ โอเค ห้องนี้เป็นโรงรถครับผมอยู่ซ้ายมือสุดของบ้านนะ
อ๋อเจอแอร์แล้ว
แล้วก็มีจดหมายด้วย ไม่มีใครเชื่อฉันเลย ในคืนนั้นมีผู้หญิงน่ากลัวเข้ามาในบ้าน และไล่กัดพวกเรา เฮ้ย
ฮะ
อ๋อผู้หญิงอะไรไล่กัด
เขาเป็นบ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฉันฉันยังไม่ได้ทำงานเลย
ฮะ
มีเรื่องประหลาดๆแบบนี้ อ้าว
อะไรใครกดออก
อะไร
ฉันได้เสียงใครเข้าห้องน้ำอะ
ฉันไม่ได้เข้านะ
ไม่มียังไม่ได้เข้าเลย
เราอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงด้วยจริงๆอะมีเสียงกดกดห้องน้ำ
ไม่มีเลยเพื่อน
สงสัยเจ้าของบ้านเขายังอยู่ละมั้ง
เอาแล้วเขาบอก
ใช่เหรอ แต่บ้านมันมืดตื้อๆเลยนะ
เขาบอกอีกว่าหลังจากนั้นทุกๆคนก็กลายเป็นหนูหมด ฉันเห็นพวกเขากลายเป็นหนูจริงๆ ฉันเป็นคนเดียวที่รอดมาจากคืนนั้นได้ ผู้หญิงที่น่ากลัวคนนั้นเข้ามาหาฉันและคว้าตุ๊กตาหมีจากมือของฉัน และหลังจากนั้นเธอก็หายไป ฉันพยายาม
ฮะ
เฮ้ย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 
ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ไม่มีเออไฟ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 แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดฉันเลย
เฮ้ย
มันน่ากลัวมาก ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ฉันต้องหาคนมาช่วยครอบครัวฉัน อ้าว
อ้าว
ที่เจ้าของบ้านบอกเราว่าเขาไปปาร์ตี้ปีใหม่นั่นก็
โกหกเหรอ
เขาเป็นหนูไปแล้วเหรอ
ฉันไม่รู้ เอาเป็นว่าเรารับงานเขามาแล้วเราก็ต้องทำงานให้สำเร็จ ผีเผลออะไรฉันไม่กลัวหรอกนะ
ใช่ฉันจะเอา
งั้นเราไปช่วยกันหา
เริ่มจากห้องแรกเลย
ตังค์ฉันเอาตังค์
ดีกว่า
ดีกว่านะ
ไหนมันนายไปซ่อมที่ไหนกันน่ะ
อาจจะเป็นแค่แบบว่า เหมือนเป็นการเก็บตกวันฮาโลวีนหรือเปล่า พวกเขาก็แบบมาพูดให้เรากลัวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แกล้งช่างแอร์ โอ๊ยแล้วนายหยิบหนูมาเล่นอีกทำไมเนี่ย
อ่า
<chuckles>
ฉันจะเอาให้นายดูนะเฉาะเฉาะเออ
นายอยู่ชั้นไหนเนี่ย
<chuckles> อย่าเลยเฮ้ยเหมือนหนูมันกำลังเต้นอยู่อะเชิบเชิบอะเชิบเชิบอะเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เฉาะ สนุกไหมเนี่ยฉันเอาไปปล่อยก่อนไม่ไหวแล้ว
<laughs>
เอา
คันคันเหลือเกิน
จะจับหนูมั่ง
ห้องนี้เอ้ยห้องนี้มีแอร์ เราสามารถติดตั้งได้แต่ว่าตอนนี้แสงไฟมันไม่พอฉันจะเปิดไฟตรงนี้โอเค
โอเค
แล้วก็เราต้องการบันไดนี่
เอาจากไหนอ่ะ
ในบริษัทของเราตอนที่มาเนี่ยมีใครพกบันไดมาด้วยหรือเปล่าอ่ะ
มีอยู่หน้า
ไม่มีเรามีแต่ไขควง
ไม่มีเหรอ
มีบันไดนี่ไงอยู่หน้าตรงท้ายรถเราเนี่ย
อ๋องั้นพี่กิตเอามาให้ฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันไปเอ้ย
มาเลยฉันไปเอาให้มา
เฮ้ย
ฉันไม่ได้กดนะ
เสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
มีเสียงคนกดกริ่งจริงๆอ่ะ
ฉันว่ามันไม่ได้พังแค่แอร์แล้วที่เนี่ย
ไม่
มันน่าจะแบบพังทั้งออด
ไม่มีใคร
พังทั้งไฟอ่ะ
ฉันว่าเผลอๆมันไม่ได้พังที่กริ่งนะแต่ว่ามันอาจจะมีวิญญาณของผีตัวนั้นจริงๆก็ได้เอาขึ้นไปเร็วๆรีบทำงานให้เสร็จแล้วรีบกลับ
อืม มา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 พี่กิตตามมา
ไปๆ
ฉันฉันกลัวนะฉันขอไป
ห้องไหนอะ
ๆห้องซ้ายห้องซ้าย
ร้อยรถได้ไหม
ห้องนี้เหรอ
ไม่ได้พี่ไม้ ต้องช่วยกันดิ
เออ
นี่นี่เอา
อ่ะใครกด
อุ้ย
เฮ้ยมีมีเสียงอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีครับอุ้ย
เฮ้ย
มีคนส่งของให้อ่ะ
ส่งอะไรมาเหรอ
มันเป็นกล่องอะไรไม่รู้นี่
เอ๊ะ
กล่องอะไร
ทำความสะอาด ดูเหมือนว่าจะเป็นยาแก้ปวดนะเนี่ย
อุ้ยยา
เขาให้ยาเรามาทำไมอ่ะ
ปวด
อาจจะแบบ
เฮ้ย
หัวเหรอ
ตอน
อะไร
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี้เราต้องทำการซ่อมแอร์ก่อนครับผม เอาล่ะ ฉันจะเริ่มการซ่อมนะ พวกนายก็ยังไงก็ดูแถวๆนี้ด้วยว่ามันมีอะไรผิด
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ปกติหรือเปล่า
เมื่อกี้ฉันเห็นคนปิดประตู
เสียงใครเดิน
ไม่มีใครปิดประตูหรอกประตูมันมีสปริง
เฮ้ยเออ เสียงใครเดินอะ
ไม่รู้
วิ
ฮึบ
เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอกเลย
รู้สึกว่าแอร์นี่จะมีขนแมวติดเต็มไปหมดเลยนะ ฉันคิดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะเลี้ยงแมวเยอะอะ
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ใครเดินนอกอ่ะเห็นเปล่า
แย่
ไม่เห็นเลยมีด้วยเหรอ
ฮะ มีคนเดินด้วยเหรอ
เสียงคนเดินน่ะ
ใช่ฉันได้ยินเสียงเดิน เสียงดังมากด้วย
ฉันถือยาแก้ปวดที่เขาส่งมาให้เนี่ย
พวกนายนี่ไร้สาระจริงๆเลย เจ้าของบ้านก็บอกอยู่ว่าวันนี้เขาไม่อยู่บ้าน
เฮ้ย
โอ้
อะไร
ของตก
จุ๊บแจงเธอเดินเข้ามา
เอ้า
ไม่ใช่ ฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
มีเสียงกดกิ่งอีกแล้ว ใครลงไปดูหน่อยดิ มีอะไรอ่ะ
ฉันไม่ลงเวลาฉันเปิดประตูสามรอบแล้ว
ทุกคน ฉันคิดว่าเจ้าของบ้านเขาว่าน่าจะหายตัวไปจริงๆนะ เพราะว่าตรง ตรงนี้ยังมีโทรศัพท์มือถือเขาอยู่เลยอะ
อืม น่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไว้สำหรับคุยกับกิ๊กมั้ง
เฮ้ย หน้าบ้านมีกระดาษอะไรไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอะไร
ฮะ
เขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ฉันกำลังซ่อมแอร์อยู่ เดี๋ยวฉันเดินลงไป
เอ๊ะ
อุ้ยมันเป็นหนังสือพิมพ์
เอาล่ะ ตอนนี้เราทำการซ่อมแอร์ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม
เฮ้ย
รู้สึกจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้เยอะมากแล้วก็
ว้ายตกใจ
เฮ้ยเขียนอะไร
มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
นาฬิกาดัง
เสียงอะไรอะ
แต่นาฬิกา
ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ดังนี่
พวกนายหยิบบันไดมา หยิบบันไดออกมา
เฮ้ยนี่นี่นี่น่าจะเป็นเสียงตรงนี้นะ
ปิดเลยปิดเลยเพื่อน
โอ้เสียงดังมาจากตรงนี้เลยอะ
เอ้าน้ำ
เฮ้ย มีเสียงน้ำไหลด้วย แล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ที่พี่กิตบอก
อยู่หน้าบ้าน
มีใครเอาขยะมาทิ้งไว้หน้าบ้านอย่างนี้หลายรอบแล้วนะเนี่ย ฉันว่านี่มันเกิดเรื่องเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลแล้ว
ผมจับหนูก่อนละ
และเสียงน้ำที่เราได้ยินมันดังมาจากห้องน้ำตรงนี้จริงๆ โอ้ ขอเช็คความหล่อแป๊บ
ฮะ
เพื่อ <chuckles>
นายไปจับหนูก่อน
<chuckles>
นายไปเอาบันไดเลย
เลย
ชั้นล่างชั้นล่าง
เฮ้ย แปลกจังเลยนะ
มามามาเดี๋ยวฉัน
ทำไมเจ้าของบ้านบอกว่าออกไปปาร์ตี้ข้างนอก
ขายให้
แต่ว่ายังทิ้งไวน์ไว้อยู่ตรงโต๊ะอยู่เลยอะ แสดงว่าเหมือนเขายังแบบกำลังจะกินไวน์หรือเปล่า เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็มีตุ๊กตาหมี
อยู่ไหนตุ๊กตาหมีอยู่ไหน
อ้าว
มีตุ๊กตาหมีอยู่ตรงนี้อะ
มันโผล่มาเองเหรอ
มันโผล่ขึ้นมาต่อหน้าฉันเลย
อุ้ย
อุ้ย
นี่มันบ้าเกินไป
ฉันว่านะเรารีบซ่อมแอร์แล้วเราก็รีบไปกันเถอะ ฉันอยากเอาเงินไปใช้แล้วว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
เออฉันไม่อยากอยู่แล้ว
ฉันเจอกระดาษจดหมายอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
หากคุณพบเห็นสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวหรือมีไฟกระพริบแปลกๆ ให้จำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณต้องใจเย็นๆ อย่าเดินหรือวิ่ง เพราะพวกมันตาบอด และมันเดินตามเสียงเท่านั้น การย่องเป็นวิธีที่ดีที่สุด และเมื่อเผชิญหน้ากับมัน มันจะอ่อนแอต่อแสงแฟลช ฉันให้คุณยืมกล้อง โอ้โห
เขามีกล้อง
เตรียมตัวพร้อมเลยนะ ให้พวกเราเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตประหลาด
ถามเราก่อนว่าเราอยากเผชิญไหม
เงี้ยหรอเงี้ยหรอเงี้ย
ฉันเจอแบตเตอรี่ด้วยตรงนี้ มีใครเจอกล้องไหมอ่ะ ฉันไม่เห็นกล้องเลย
เห็นอยู่หน้าเห็นอยู่หน้าทีวีนะเพื่อน
กล้องอยู่ที่ฉัน
อ้าว
โอเค งั้นพี่ไหม
กล้องมีสองอันนะ
อุ้ย
อะไร เอ้ยเอ้ย
นายเดินเหยียบตุ๊กตาหมี
ทำไมไฟมันปิดอ่ะ เฮ้ย
อ่ะแป้งเอาไว้ป้องกันตัว
โอเค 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 ขอบคุณมาก
ฉันจะซ่อมเครื่องที่สองเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ
ได้เลย ตอนนี้ฉันมีกล้องแล้ว ฉันจะถ่ายภาพ ถ้าเกิดว่าติดผีขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะเอาไปลงแบบว่า
เรียบร้อย
อะ
เพจผีหลอกวิญญาณหลอนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ว้าย
อะไร
อะไรอะ
ฉันเจอผีอยู่ข้างหลังเลยเมื่อกี้
เจอผีเหมือนกันอุ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะทำไมฉันไปอยู่ตรงเนี้ย
คนใจเย็นๆนะ พยายามเงี่ยหูฟัง แล้วก็พยายามอย่าส่งเสียง มันมันเคลื่อนย้ายฉันมาในห้องน้ำอะ
ผมอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ในห้อง ใต้หลังคามันมีโครงกระดูกด้วย
ไม่นะ มันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเห็นฉันเห็นผีผู้หญิงตามที่นายอ่านเลยอ่ะ
ตามหาตุ๊กตาหมีทุกคนตามหาตุ๊กตาหมี
ฉันเจอแล้ว แล้วไงต่อ
ไม่รู้ แต่ตอนนี้ฉัน
นี่มันดมฉัน
มันมีผีอยู่จริงๆเหรอจุ๊บแจง
มี มันอยู่กับฉันเลยเนี่ย
มีเห็นเห็น
ฉันยังไม่เจอผีอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้ ฉันอยู่ตรงบันได ฉันได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบาอะ ฮัลโหล
เอ้ยหวัดดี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 
ฉันเจอตุ๊กตาหมีแต่มันบอกว่าให้เอาให้มันน่ะ
แล้วมันอยู่ไหน
เฮ้ยฉันฉันฉันเห็นอะไรประหลาดๆอยู่ห้องนู้น
พี่มันอยู่กับแจง
ที่ไหน เฮ้ย
ข้างบน ห้องใต้หลังคา
โอ้
ช่วยด้วย
ฉัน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 เห็นมีอะไรแวบๆอ้าว ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามันไปไหนแล้วอะ
ฉันถ่ายภาพติดผีติดหนึ่งอัน
พี่เอาให้มันเดี๋ยวตุ๊กตาหมีให้มันได้เปล่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยมา อะไรอะอะไรอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉัน
อยู่ไหน
นายถ่ายรูปมันสินายถ่ายรูปมันสิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยถ่ายแล้วถ่ายแล้วฉันถ่ายแล้วให้ตุ๊กตาหมีมันให้ตุ๊กตาหมีมันเออ
โอเค
เออมันเอาอุ้ยอุ้ย
โอ้
เอาไปแล้วไปแล้ว
ตุ๊กตาหมี
โอเคโอ้ย
โอ้อุ้ย
โอ้ไม่พอใจแล้ว
ไปเช็คเบรกเกอร์
โอ้
โอ้
ให้ตายเถอะเราเลิกทำงานนี้ดีกว่าไหม
โอเค ไปดีกว่า
แล้วเมื่อกี้บ้านมันล็อกด้วยอะ
แล้วเบรกเกอร์อยู่ไหน
โอ้สยอง
ต้องเติม เราต้องเติมพลังงานไว้ก่อน
เบเกอร์ ฉันเจออยู่นี่นะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปเปิดให้
โอเคโอเค รู้สึกว่าเบเกอร์จะอยู่แถวแถวเอ่อห้องโรงรถนะ
ลงแล้วลงแล้ว เรียบร้อยเปิดแล้ว
เราทำการซ่อมแอร์เสร็จไปแล้วสองตัว
โอเค
และตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาห้องที่มีแอร์ต่อเออในห้องครัว
ห้องนี้พี่แป้ง
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย เสียงอะไร
เสียงคนชักโครก
ใครมีใครคลี่ครับ
ฉันไม่รู้แต่ว่าผีเนี่ยทั้งอาบน้ำทั้งครี่
นายใครจะซ่อม
หลายอย่างในเวลาเดียวกัน
นายจะใครจะซ่อม
ฉันเอง
โอเค ฉันดูข้างหลังให้
ฉันไม่ซ่อมหรอก
เอาฉันเอง อ่ะ ดูอุ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร
อุ๊ย จุ๊บแจงไฟดับ
ผี อะต้องย่องไหม ผมย่องก่อนแล้ว
ไม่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 เราไม่ต้องลอกไม่ไม่ต้องลอก แล้วนี่ฉัน ฉันไม่ได้เล่นเกมนี้แต่ฉันพากไปสล็อตฉันทำทำเพื่ออะไร
<laughs>
ไม่ได้เล่นหรอกเออ
เฮ้ยเอ้าอะไรแตกอะ
อยู่ดีๆไฟก็ดับอ่ะ
แตกอีกแล้วเหรอไฟ โอเคเอาไฟ
เราต้องตามหาหลอดไฟด้วยนะเพราะว่าหลอดไฟเป็นสิ่งที่สำคัญมากฉันจะลองขึ้นไปด้านบนดูทุกคน
มีมีแล้วมีแล้ว
โอเคครับ
หลอดไฟเป็นตรงไหน
พวกนายอยู่แถวนี้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนกดกิ่งแล้ว
มากดอะไรเล่นเนี่ยเด็กมือบอลแถวนี้แน่ๆเลย
ใครโอ๊ย เอานี่ไปสิ
อะไรอะ
ให้ตายเถอะ มันเป็นเหมือนมีกลิ่นเน่าๆตรงถุงขยะน่าจะเป็นศพคนหรือเปล่า
ใช่เหรอเพื่อน
ไอ้ผีนั่นพยายามยั่วยุเราตลอดเลย
เฮ้ยหนูจับหนู
โห
เยอะจังอะหนูอะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะที่บ้านนี้เนี่ยเราสามารถเปิดตู้ได้ด้วยแสดงว่าไม่แน่ตุ๊กตาหมีตัวต่อไปอาจอยู่ในตู้ก็ได้นะทุกคน คอยสอดส่องดูด้วย
เอ้า
เฮ้ยไฟดับ
ไฟดับไฟตรงชั้นหลัก
ไอ้แต่ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี
โอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เปลี่ยนไฟให้หน่อย
มันยังหยิบไม่ได้
นี่นี่นี่ไฟมาแล้วจ้าเปลี่ยนตรงไหนเอ่ย
ผมเก็บแต่หนูอย่างเดียวเลยตอนนี้
นี่เหรอ
เออไม่แน่ใจอ่ะ
โคมไฟไหนอะ
อุ้ย
นี่บัตรมันโตกินข้าวปะ
เฮ้ย
ของตกเต็มเลย
แป้งนี้แป้งนี้แป้งนี้
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผีอยู่หน้าบ้านแล้วมันวางของ
ฮะ
ฮะ
ใช่เมื่อกี้ผมผมมาเก็บหนูเมื่อกี้แล้วผีมันวางของแล้วผีก็หายไป
จริงเหรอ
เสร็จแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห ฉันเก็บขยะก่อน
เอาไฟดับอีกแล้ว
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไฟมาแล้วจ้า มันมันเสียบตรงไหนอะฉันฉันหาที่เสียบไม่เจอ
มัน เสียบแล้วเสียบแล้วแต่มันมันมันดับมันต้องเปิดไฟสวิตช์จากไหนอะ
เบรกเกอร์หรือเปล่า
เออเบรกเบรกเกอร์ปะวะ ไปดูไปดูไปดู
โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟดับต้องไม่เปิดสวิตช์สวิตช์อยู่ไหนห้องห้องนั้นอะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
เจอแล้วฉันเจอแล้ว
เสียงใครเดินคมคามคมคาม
เอานะนี่ฉันมีไฟสำรองฉันวางไว้ตรงนี้นะ
เออวางกองกองไว้เลย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
เสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์ กริ๊งกริ๊ง
โทรศัพท์อยู่ไหน
ตามจากเสียงไปจริงๆโทรศัพท์จะมีอยู่สองที่ตรงนี้กับตรง
เฮ้ย
เอาแล้ว
ฉันเห็นคุณแล้ว ฉันจะเจอแกแน่ๆ
ฉันยังอยู่ในห้องส้วม
หาหมี
ฉันก็อยู่ในห้องส้วมเหมือนกันแต่น่าจะเป็นห้องส้วมหน้าบ้าน โอ้ยสวยแล้วไง สวยแล้วฉันกดไม่ทันมันมาแล้ว
หาหมีแล้วหาหมี
อ้า ปล่อยฉันไอ้ผีอ้า ช่วยด้วย อ้า โอ้ยโอ้ย
มันกระซิบอะไรข้างหูฉันน่ะ
อ้าฉันกดไม่ทันอีกแล้ว
มาอยู่ชั้นอะไรเหรอ
สวยแล้วสวยแล้วอย่านะ
มันลงไปข้างล่างแล้วผี
มันมาหาฉัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันติดอะไรบางอย่างมันค่อยๆคลืบคลาน
มันอยู่ไหนอะ
คลืบคลานไปหาคนอื่น
ไม่ใช่ฉันแน่ๆอะ
โอ้โอ้
ฉันหิว
ฉันเอง
หาตุ๊กตาหมีแล้วตุ๊กตาหมีอยู่ไหน
เฮ้ย
ผมเจอแต่หนู
พี่ไม้อะเมื่อกี้พี่ไม้บอกมีตุ๊กตาหมีไม่ใช่หรอ
อยู่ในห้องครัวแหละ
เอ๊ะไฟไฟมันกระพริบอยู่เลยไฟมันกระพริบอยู่เลย
ฉันเห็น เดี๋ยวไปดูก่อนนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะมันอยู่ที่เดิมปะวะ
ตุ๊กตาหมี
อุ้ยตกใจ
ตุ๊กตาหมีไม่มี
อะไร
มันไม่อยู่ที่เดิมอ่ะ
สวยแล้วไงไอ้เจ้าผีนั่นเอาตุ๊กตาหมีไปซ่อนอะ
ไปไหนแล้ววะ
เมื่อไหร่จะอยู่ในเก๊ะเก๊ะไหนก็ได้
พี่แป้งในห้องนอนในห้องนอนที่เราซ่อมแฟนแรกมันมีมี painkiller นะพี่มากิน
โอเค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 
ต่อชีวิตพี่ได้รอบนึง
สวยแล้วไง อืม อ้ายอย่าทำฉัน
พี่แป้งเดี๋ยวพี่ตาย
อย่าทำฉัน ไอ้ผีบ้าไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนอ้า มันกัดฉัน มันอย่างกับแดร็กคูล่า
ผีกัด
นั่งแป้งนั่งย่อย่อ
เอ๊ะฉันนั่งแล้ว
อย่าเดิน
ผี
พี่ขึ้นไปข้างบนเลยพี่ขึ้นไปชั้นสอง
เดินแล้วมันวิ่งมาหาเลย
มี painkiller อยู่ในห้องนอน
โอเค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  แต่ตอนนี้มันมันดักที่ตรงบันไดอยู่เลยอะ
เฮ้ยหมก
โอ้โห กดให้ทันกดให้ทันเพื่อน
มันกัดใคร
ของฉันไม่มีขึ้น
ๆมีคนโดนซวบ
พี่แป้งไปเลย พี่แป้งไป วิ่ง
ฉันไปแล้วอุ๊ยนั่งก่อน อือหือ
ถ้ามันวิ่งชนเราอ่ะมันก็จะจับอุ้ยหายแล้ว
ไปเอ้ยมันไปมันไปมันไปเบเกอร์ไหนไป
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปกินยา พี่แป้งตามมา พี่แป้งตามมา ไปกินยาก่อน
แป้งแป้งไปกินยาก่อนไปกินยาก่อน
เอาพี่แป้งไปกินยา
เลิกก่อน
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ก็ได้
มามามาขึ้นมา
ไม่เป็นไรฉันทำหน้าที่ของการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
เดี๋ยวนายตาย
เร็ว เดี๋ยวผีออกอีก ขึ้นมา นั่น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 
เฮ้ยตุ๊กตาหมีเจอแล้วอยู่บนชั้นสอง
มาแล้ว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 
ขึ้นมานี่ตรงนี้ตรงนี้
แต่มันหยิบไม่ได้ไงตอนนั้นเนี่ย
ตรงนี้
โอ้ย เฮ้ยอยู่ดีๆก็มีเสียงใครก็ไม่รู้อาบน้ำอีกแล้ว
นี่ painkiller กิน
โอเค
กินเลย
หายปวดละ อ๋อ ยาแก้ปวดลดไข้แผงหนึ่งครับ
เฮ้ย เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่เจอผีอะเจอพิซซ่าแทนอะไรเนี่ย
ในห้องน้ำ ไม่มีใครอาบน้ำอยู่นะแต่มีเสียงน้ำไหลอะ ฉันอยากกินพิซซ่าบ้างอะ สงสัยวันนี้มีคนมาแบบว่าให้อีเวนต์เราเยอะเหลือเกินนะทั้งถุงขยะทั้งพิซซ่า
เออแป้ง แป้งได้ข่าวว่าผี
ทุกคน
ผีมันแพ้แฟลชเนี่ยกล้องเลยเนี่ยนายเก็บไว้เลย
โอเค
ถ้า
ทุกคน
ฉันเก็บไปละ
ถ้ามาปุ๊บนายถ่าย
ตามฉันขึ้นมาหน่อยดิ ฉันจะซ่อมไฟอีกจุดหนึ่ง น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของบ้านแล้วมั้ง
มันอยู่ที่ไหนอะ
เออ อยู่บนห้องอีกห้องนึงอ่ะ ชั้น ชั้นสองอ่ะ
วิ
อุ๊ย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 
เฮ้ย
โอ้แล้วใครกุ้งกิ้งอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้ตุ๊กตาหมีไปโผล่หน้าบ้านเลยอะ
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอะ
เหมือนมันแป๊บแป๊บมาลูกตาหมีอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนดูที่ตู้ดิ เหมือนเป็นหน้าคนเลย
ตู้ไหน ไหนอ่ะ
ไหนไหน
นี่มาอยู่ตรงฉันแล้วมองไปที่ตู้ตรงนั้นเห็นไหม อ๋อมันคือเสา
อ๋อกำ
มันคือเสา
อะไรอ่ะ
เอ้ย นายฉันรู้ว่านายกลัวนะแต่มันอย่าหลอนนะ
คือเสาตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละ อะไร
เมื่อกี้ผีวิ่งผีมันอยู่ตรงหน้าผม
โอ้พี่กิตนายเจออีเวนต์เยอะนะเนี่ย
พี่ไม้ พี่ไม้ได้ลองมาซ่อมไหม
ฉันลองขึ้นไปดูข้างบนนะ
ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหน
ว่ามันอาจจะมีของอะไรที่พอเป็นประโยชน์ได้บ้าง
นี่ ไปเลย
ในห้องใต้บันไดเดบันได
อยู่บนเดย์อะ
ได้บันได
มีตุ๊กตาบาร์บี้เครื่องหนีบผมแล้วก็มีพวกแบบว่า แบตเตอรี่ต่างๆฉันเก็บแบตเตอรี่ไว้ดีกว่าจะได้ถ่ายรูปผีรัวๆโอเค
หลอดไฟอยู่ไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครเคาะประตู
ไม่รู้ไม่ใช่ผมผมมาเก็บหนู
มีเสียงเคาะประตู แบบเยอะมาก
เสียง
เฮ้ยเสียงอะไรคมคามคมคามฉันกลัวนะฉันซ่อมอยู่
ไม่เอาแล้วฉันไปแล้วโครงกระดูกนี่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อุ้ยตกใจใครวาน
สวยแล้วไง
พี่กิตเก็บเก็บหมีไว้หน่อย
มีตุ๊กตาหมีปะ
มี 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 พี่กิตถือหมีไว้หน่อย
ถือไม่ได้มันจับมันจับไม่ได้
เฮ้ย
มันจับได้เฉพาะตอนไฟดับอุ้ย
อ๋อเราเราต้องรอจนกว่าไอ้ผีมันจะมาเราถึงจะสามารถจับไอ้ตุ๊กตาหมีให้ผีได้
เสียงมันเดินน่ะ โอ้ไม่
เอ้าเบเกอร์
มาแล้วมาแล้วไปไปสับเบเกอร์ไปสับเบเกอร์
เบเกอร์เร็ว
ฉันเองฉันมีกล้องอยู่ ฉันสามารถช่วยพวกนายได้
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
ซ่อมเสร็จหรือยังอะ
ยังอีกครึ่งหลอด
อ้าวใครมาเพื่อนไปดูดิ
มีคนมาส่งพัสดุอีกแล้ว ของมาส่งครับ
เบเกอร์ก่อน
เฮ้ยครั้งนี้เป็นยาแก้ปวด
ใช่หรือเปล่า
นายกินเลย สล็อตนายกิน เอ๊ย พี่แป้งนายกิน
ฉันกินไปแล้วอะดิฉันกินอีกเหรอ
กินอีก พี่โดนหลายรอบเกิน
เอาแป้ง
กินไปเลย
ฉันเต็มแล้วเนี่ยเต็มเต็ม
เบเกอร์
เฮ้ย
โทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์
นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกโอเคปิดแล้ว
เบเกอร์ฉันสับแล้วนะมันสับอีกเหรอ
อุ้ย
ไม่ไฟไม่เปิด
เปิดแล้วนะ
โอ้
พี่ไม้ได้อยู่ห้องไหนอะขวามือเหรอ
เปลี่ยนหลอด ข้างบนเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดไฟมั้งหลอดไฟแตกเหรอ
อะไร
นายเจอผีโผล่แบบเราเปล่า
อุ้ยโอ้ jump scare เวอร์
เจอ ฉันเจออยู่ตรงนี้
เสียงอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆก็มีเสียงซ่าๆเหมือนกับเป็นเสียงฝนตกเลยแต่ฉันคิดว่า
ทีวีเหรอ?
นี่น่าจะเป็นเสียงซ่าจากทีวีไปดูที่ห้อง
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
โอ้ยแตกอีกแล้วเหรอ
รับแขกที ฮัลโหล
ฉันปิดแล้ว
มีใครอยู่ที่นี่ไหม ดูเหมือนว่า
เฮ้ย
ผีจะมาทำปรากฏตัวให้พวกเราเห็นตลอดเพราะว่ามันอาจจะต้องการขอความช่วยเหลือหรือเปล่าแต่
จุ๊บแจงโดนอะไร ฮะ
อือ ๆ
ฉันงงอย่างหนึ่งนะว่าทำไม
อือ
มันถึงแบบเออเอาตุ๊กตาหมีทำให้มันสงบลงได้อะ
มันชอบตุ๊กตาหมีหรือเปล่า
เขา
เพราะว่าผีมันเหมือนเป็นเด็กอะพี่ใส่ชุดสีขาวด้วย
เฮ้ยนี่ห้องนอน ห้องนอนเด็กชื่อมอลลี่
มอลลี่
เฮ้ย ผีเด็กหรือเปล่า
พี่ปิดประตูด้วยสิ
เฮ้ยเฮ้ยฉันเจอกระดาษโน้ต ฉันอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้มานานแล้วแต่หาซื้อไม่ได้เลยไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะพบมันขายอยู่ที่ร้านขายของมือสองในราคาที่ถูกมาก
เฮ้ย
วิ
อย่าบอกนะ
ๆนี่
ผีสิงหรือ
ว่า
มันตุ๊กตาผีบอกนี่มันอาจจะ
เปล่า
เออ
เออ
มาทวงคืนตุ๊กตา
ตุ๊กตามือสอง
โอ้ ย แล้วชุดที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำเสร็จแล้วทุกคน
คล้ายๆกับเอ่อชุดของไอ้ผีตัวนั้นอะ
อุ้ยอุ้ย
อะไร
ถ่ายรูป
ว้าย Oh my god
มันเจอเรา
I found you
เราเหลือแต่จับหนูตอนนี้ quest เราอะ
ฉันเจอคุณแล้ว มีหนูอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย
อุ้ย
พี่จับไว้ พี่จับไว้
จะบอกว่าผีเริ่ม
ฉันฉันฉันถือกล้องก่อน เออเสียงเสียงบันไดเอียดอาร์ต มันอยู่แถวไหนมีใครเห็นมันไหม
มันมีหนูอยู่ในห้องใต้ดิน
ไม่รู้เหมือนกันที่อยู่ในห้องนอนตอนเนี้ย
น่าจะอยู่ข้างบนเพราะว่ามันมี skill check ให้ฉันกดล่ะ
เฮ้ยผมกดแล้วไม่ได้ไม่ทัน
ตามหาตุ๊กตาหมี เฮ้ยมันไปหาใครอะ
ผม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 
ตุ๊กตาหมีที่อยู่ตรงบันไดหายไปแล้ว
ไม่นะ
สวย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 แล้วสวยแล้วสวยแล้วฉันพยายามตามหาตุ๊กตาหมี
อี
มันอาจจะอยู่ในห้องเอ้ยสวัสดี
ดีดีไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มี
อ้า
ตรงนี้ไม่มีเหมือนกันฉันเอาแบตเตอรี่แป๊บ
ผมโดนผีทำร้าย
เราไปหาข้างนอกกันเถอะ
เดี๋ยวขอเปิดตู้ก่อนนะ
อ้าวจะตายเหรอ
ผมโดนผีทำร้ายยังยังยังไม่ตาย
ไม่ต้องตายนะอย่าตายนะ
เฮ้ยมันพอผีหายไปแล้วกลายเป็นหนูอะ
ฮะ ใช่เหรอไม่น่าล่ะทำไมหนูที่แบบว่าเยอะๆเต็มบ้านเราไปหมดเลยเออแล้วนั่นอะไรอ่ะผีกำลังเอาหน้าจุ่มใครอยู่นะ
เอ้ยหน้าจุ่มผมบอกแล้วผีมันก็กลายร่างเป็นหนู
ตีแน่ เอ้ยฉันกลัวฉันกลัวแสงแฟลช
โอ้โหเสียงอะไรเนี่ย
มันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมัน
โอ้ยมาหาฉัน
เฮ้ยมันบีบคออย่าทำอะไรเพื่อนฉันนี่นะ โอ้ฉันได้แค่ถ่ายภาพเฉยๆถ่ายภาพความประทับใจจะช่วยนายไม่ได้
<chuckles> พี่กิตพี่กิตสู้
ไม่เจอตุ๊กตาหมีแล้วเจอตุ๊กตาหมี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
เอาให้มันพี่เอาให้มัน
รอเลยแป้งแป้งแป้งวิ่งเลยแป้งวิ่งให้มันมาหาแป้งล่อเลย เออ ล่อมันล่อมัน
มามามา
เดินวิ่งไว้
มา
นี่ไงเอ้า
เออนี่เอาไปเอาไปไป
โอ้หวัดดี
ตุ๊กตาหมีของหนู
เฮ้ยไปเช็คเบเกอร์เช็คเบเกอร์
โอ้ โอเค
เรียบร้อยแล้วทุกคนรีบเก็บจับหนูจับหนู เอากล้องไปด้วย กล้องแพงกล้องแพง
โอเคเปิดเบเกอร์กันฮะเบเกอร์เบเกอร์เปิดแล้วเบเกอร์เปิดแล้วเบเกอร์
เบเกอร์
แต่หนูมันจะอยู่ชั้นสองนะ
ตอนนี้ภารกิจเราคือจับจับหนู
หนูมันมีหลายตัวมากเลยอะแล้วตุ๊กตาหมีเมื่อกี้อยู่แถวๆหน้ารถด้วย
ผม มันไปได้ไงอ่ะ
ไอ้ตัวแล้วไอ้ตัวแล้ว
เขาไม่รู้ เขาบอกว่าให้เอาหนูทุกตัวเลยนะมีเสียงโทรศัพท์ดังฮัลโหลฮัลโหล
ปิดโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์เร็ว
ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์เพื่อนมันเป็นนาฬิกาปลุกด้วยบางทีอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยไฟดับอีกแล้ว
ต้องหาเสียงให้เจออยู่ไหน
จับหนูทุกตัว หนูทุกตัวที่ขวางหน้า
ไป
เฮ้ยไฟไฟไฟมันแวบวับ ไฟมันแวบวับ
เจอยัง
ชั้นบนเหรอ
ไม่เจอ
ถ้าหาไม่เจอผีมาออกนะผีออกแล้ว
สวยแล้วไง แอบอยู่ในห้องนอนแอบอยู่ในห้องนอนอ้า
เจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเปิด
ไม่นะ เบเกอร์พังไปแล้วทุกคน
ให้ผม
ฉันได้ยินเสียงหนูน่าจะอยู่ชั้นบน
ข้างบนสุดเหรอ
โอเค
อืม
ปรับเบเกอร์ให้หน่อยฉันจะขึ้นไปหาหนู
โอเค let's go
ยังยังมีเสียงหนูอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
มีมีมี
ยังมียังมีอยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยอยู่ตุ๊กตุ๊กตาหมีก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉัน วาย มันดังปี้ปูดด้วย
มัน มันอาจจะใกล้มันออกก็แหละ
กูตามหมีดังปี
ระวังนะ
สวยแล้วอะ
ปูดเหรอ
ไหนนะหนู
แสดงว่าคนในครอบครัวของเขาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นหนูหมดรวมถึงตัวเจ้าของที่เอ่อเขียนจดหมายมาหาเราด้วยเราต้องช่วยชุบชีวิตเขา
เอ้ย
อะไร
ฉันโดนผีมันวิ่งเข้าใส่
เอาจุ๊บแจงเจอได้ไงอ่ะ
มันวิ่งเข้าใส่ได้ยังไงอะไม่ดับด้วยซ้ำอะ
อยู่ข้างใต้หลังคา
ฉันจับหนูไว้แล้วตัวหนึ่ง
ไปไปไปนี่น่าจะตัวตัวสุดท้ายแล้ว
ชั้นบนชั้นบนชั้นบนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วข้างล่างข้างล่างโอเคเรียบร้อยฮะปิดให้แล้ว
เฮ้ยทุกคน
เสร็จแล้ว
กลับไปที่รถ
กลับมาที่รถ
เฮ้ยผีอุ้ยใครปิดประตูเมื่อกี้
เร็วๆ
เร็ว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 
ตี
หนีเหอะหนีเหอะไม่ไหวแล้วบ้านนี้
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยมีมีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันอยากรู้นะ
อะไรอ่ะ
เทเลอร์
ก่อนที่เราจะกลับไป
มันปาแล้วเพื่อนไม่ทัน
ฮะฮะ
เอ้า
คุณทำกุญแจรถ
ใจ
I lost my
หาย
รถหาย
key
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
คุณไม่ยอมรีบกลับมาเมื่อกี้มันทำผีขึ้นพวงกุญแจรถเลย
โอ้ ย
โอ้
ไฟคาคี
มันเอากุญแจรถเราไปซ่อนเหรอ เฮ้ยฉันฉัน
ใช่
พี่
อยากรู้อะ
อุ้ยเอา
ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกใช่เปล่าแล้วทุกครั้งที่เวลามันเอาของมาให้เรามันจะคลานเอาของมาให้ที่หน้าบ้านเหมือนที่พี่กิตบอกหรือเปล่า
อุ้ยนี่ ไม่ใช่มันวาร์ปมาวาร์ปเหมือนตุ๊กตาหมีเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เอามาไงอะใครเอามา
ไอ้พี่เอามา
ไม่ได้เอามามันหยิบมันหยิบไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้า
เอ้า
สวยแล้วไงมันพาพวกเรามาในบ้านแล้ว
ไม่พาคุณไปคนเดียว
เอ้าแต่ ใช่แล้วก็ไป
ฉันคนเดียว
ฉันไม่เกี่ยว
ติดอยู่ข้างนอก
เหรอ
ใช่
เออ
ถูกต้อง
สวยแล้วไง
รีบปิดรีบปิดรีบปิดไอ้โทรศัพท์ไม่งั้นมันจะพาเข้าไปอีก
ฉันหาโทรศัพท์ไม่เจอด้วยซ้ำอะตอนเนี้ย
ตัวทัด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 
โทรศัพท์
ปิดแล้วปิดแล้วโทรทัศน์
แต่มองอะไรไม่เห็นเลยพี่
แล้วโทโหสองเสียงเลยเหรอ
ฉันหาโทรศัพท์ไม่เจอ
เฮ้ย
ฉันเจอ
แต่กุญแจเอ้ย
อุ้ย
แล้วฉันเจอคาคีแล้วฉันเจอคาคี
กุญแจกุญแจรถกุญแจรถ
ไปแล้วเว้ย
แล้ว ฉันเจอคาคีแล้วเพื่อน
ไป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 เจอกันข้างล่างเจอกันข้างล่าง
แป๊บหนึ่ง ขอทำความสะอาดก่อน
ยังจะทำความสะอาดอีกเหรอ
โอเค
ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วกลับบ้านเลย
ไปแล้ว ฉันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ย
<sighs>
โอ้โห
โอ้ โอ้
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บายบาย
ย
อุ้ย
ไม่ซ่อมมันนะบ้านอย่างเงี้ย
อ่ะบันไดไปเลย